สวัสดีครับ บริษัท Sm Home จำกัดครับ วันนี้พามาดูบ้านน็อคดาวน์กลางทุ่งนานะครับ ตอนนี้ก็ ดำเนินการก่อสร้างได้ประมาณสัก 60% แล้วนะครับ ฝนตกบ่อยครับ ช่วงนี้ ทำงานลำบากนิดนึง ครับ พื้นแฉะไปหมดนะครับ ไม้ฝาก็ยึดเกือบจะ 100% แล้วนะครับ หน้างานอยู่ที่จังหวัดสกลนครอำเภอสว่างแดนดินนะครับ ตรงนี้เป็นบ้านน็อคดาวน์ขนาด 4x7 เมตรนะครับ ช่างก็กำลังทำการยึดไม้ฝานะครับ หลังคานี่เป็นหลังคาเมทัลชีท PU โฟมนะครับ หนา 1 นิ้ว ท้องสีขาวนะครับ หลังคา ก็เป็นสีดำ หน้างานไม่มีไฟฟ้านะครับ ก็ ถ้าลูกค้าท่านใดต้องการบ้านสวนนะครับ บ้าน เอาไว้อยู่ท่ามกลางทุ่งไร่ทุ่งนาเนี่ยก็แนะนำนะครับ บ้านน็อคดาวน์ครับ ทีมงานบริษัท Sm Home จำกัดนะครับ หากท่านใดสนใจก็ ติดต่อทักเพจทักแชทเรามาได้นะครับ